สวัสดีครับ มาเริ่มต้นสำรวจเนื้อหากันเลยนะครับ วันนี้เรามีสิ่งที่เราได้รับมานี่สั้นมากๆเลยครับ เป็นแค่คำถามประโยคเดียวครับทำอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือแว็บแรกเนี่ยมันดูเหมือนคำถามธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ที่เราจะเคยได้ยินบ่อยๆ หรืออาจจะเคยถามเองด้วยซ้ำแต่พอเราลองมาพิจารณากันดีๆเนี่ยคำถามนี้มันมีมิติที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือ มาลองขุดคุ้ยทำความเข้าใจความหมายนัยยะ แล้วก็พลังที่อาจจะแฝงอยู่ในคำถามง่ายๆนี้กันครับ
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของคำถามทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย คือความเรียบง่ายของมันนะคะ แต่จริง ๆ มันซับซ้อน มันเป็นคำถามที่เปิดกว้างมาก ๆ ความหมายนี่เปลี่ยนไปได้เยอะเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับบริบท สถานการณ์ แล้วก็น้ำเสียงของคนที่ถามหรือคนที่ตอบด้วยนะคะ
ครับครับ
ในสถานการณ์หนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความหวังเลยก็ได้นะคะ แบบว่าเป็นการช่วยกันคิดหาทางออกใหม่ ๆ แต่ในอีกสถานการณ์หนึ่งมันอาจจะสะท้อนความรู้สึกแบบว่า หมดหนทางแล้ว หรือบางทีอาจจะเป็นการเริ่มหาข้อแก้ตัวด้วยซ้ำค่ะ
นอน่าสนใจครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ สมมุติว่าเราได้ยินคำถามนี้ในห้องประชุมที่กำลังแบบระดมสมองหาไอเดียใหม่ๆกันอยู่ เทียบกับตอนที่เราได้ยินคำถามเดียวกันนี้เลย แต่เป็นหลังจากที่เกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงขึ้นในโปรเจกต์ โอ้โห ความรู้สึกนี่หรือว่าสิ่งที่คาดหวังจากคำตอบนี้มันต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต่างกันมากจริง ๆ ในบริบทของการระดมสมองนะคะคำถามนี้มันเหมือนชวนให้คิดนอกกรอบเลย แบบว่าเสนอมาได้ทุกอย่างทุกความเป็นไปได้เลย ไม่ต้องมีข้อจำกัดอะไร แต่พอเป็นสถานการณ์หลังเกิดปัญหาหรือหลังวิกฤตเนี่ยคำถามทำอะไรได้บ้างครับ มันอาจจะฟังดูจำกัดมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการมองหาทางเลือกที่พอจะทำได้ภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่เยอะแยะไปหมด
อืม ครับ
บางทีนะคะอาจจะมีความหมายแฝงไปถึงการถามหาความรับผิดชอบ หรือหาทางออกเฉพาะหน้าแบบเร่งด่วนก็ได้ค่ะ คือน้ำเสียงที่ใช้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ มันบอกได้เลยว่าคนถามกำลังมองหาทางแก้ปัญหาจริง ๆ หรือแค่ถามไปอย่างนั้นเองตามมารยาท
แล้วถ้ามองในแง่จิตวิทยาล่ะครับ การถามคำถามนี้ออกมา มันส่งผลต่อความรู้สึกของทั้งคนถาม คนฟังยังไงบ้างครับ มันแสดงถึงความเข้มแข็งที่แบบว่าพร้อมจะหาทางแก้แล้ว หรือว่ามันเป็นการยอมรับความอ่อนแอว่าเรามาถึงทางตันแล้ว หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือความซับซ้อนของมัน การถามว่าทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยบางทีก็เป็นการแสดงภาวะผู้นำนะคะ กล้าเผชิญปัญหา แล้วก็ประกาศว่า เอาล่ะ มาดูกันว่าเรามีทรัพยากรอะไร มีทางเลือกไหนบ้าง มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำค่ะ
ครับ
แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะเป็นเสียงสะท้อนของความรู้สึกท่วมท้น รู้สึกว่ามันหนักเกินไป ก็เลยเหมือนโยนปัญหาออกไป หวังว่าจะมีใครเสนอทางออกให้ หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่า ฉันคิดไม่ออกแล้ว ช่วยทีอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วการถามตัวเองเทียบกับการถามทีมงานหรือคนอื่น ก็ให้ความรู้สึกแล้วก็ผลลัพธ์ที่ต่างกันด้วยนะคะ
มีประเด็นเรื่องการเปรียบเทียบกับคำถามอื่นที่คล้ายๆกันด้วยนะครับ อย่างเช่น เราควรทำอะไร หรือเราจะทำอะไร คำถามพวกนี้มันต่างจากทำอะไรได้บ้างครับ ยังไงบ้างครับในเชิงปฏิบัติจริง
ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะทำอะไรได้บ้าง หรือ what can be done เนี่ย มันจะเน้นไปที่ความเป็นไปได้ก่อน ดูว่ามีขีดความสามารถแค่ไหน มีทรัพยากรอะไรบ้าง คือมันเปิดกว้างนะคะ แต่อาจจะยังขาดทิศทางที่ชัดเจน
ๆ ครับ
ส่วนเราควรทำอะไร หรือ what should we do อันนี้เริ่มนำเรื่องความเหมาะสมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ อาจจะเป็นเรื่องกลยุทธ์ศีลธรรม หรือการเลือกทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ทางเลือกที่เป็นไปได้เฉย
อืม อืม
ๆ และสุดท้ายเราจะทำอะไร what will we do อันนี้คือคำถามที่นำไปสู่การปฏิบัติโดยตรงเลย มันแสดงถึงความมุ่งมั่น การตัดสินใจ การกำหนดแผนว่าจะลงมือทำอะไร ดังนั้นทำอะไรได้บ้างครับ แม้จะดูเปิดกว้างมากๆ แต่ก็มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า คิดเยอะแต่ไม่ทำหรือ analysis paralysis นะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเลือกไหนที่น่าพอใจจริง ๆ หรือบางทีมันก็อาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างในการยังไม่ตัดสินใจ เพราะมันไม่ได้เรียกร้องคำมั่นสัญญาเหมือนคำว่าจะทำอะค่ะ
โห ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับผู้ฟังที่อาจจะต้องเจอคำถามนี้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม การตระหนักถึงนัยยะแฝงเหล่านี้ จะช่วยให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ การรู้เท่าทันว่าคำถามนี้ถูกใช้ในบริบทไหนด้วยเจตนาอะไรกันแน่ จะทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น เราจะเข้าใจว่าคนที่ถามเนี่ยเขากำลังมองหาทางออกจริง ๆ หรือต้องการความช่วยเหลือ หรือกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ การตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เวลาเราเป็นคนถาม เราถามเพราะอะไร เราเปิดใจรับฟังทุกความเป็นไปได้จริง ๆ หรือเราแค่กำลังหาทางที่ง่ายที่สุดอยู่หรือเปล่า
ครับผม
การเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดกว่าเดิมด้วย มันกระตุ้นให้เราสำรวจทรัพยากร ข้อจำกัด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจจริงของเราที่จะลงมือทำค่ะ
โอ้โห จากคำถามแค่ประโยคเดียวนะครับ ทำอะไรได้บ้างครับ เราได้เดินทางผ่านมิติที่หลากหลายมากเลย ตั้งแต่เรื่องบริบทที่เปลี่ยนความหมายไปเลย ผลกระทบทางจิตวิทยา การเปรียบเทียบกับคำถามอื่นๆ จนถึงการนำไปปรับใช้เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ในตัวเอง คือพลังของมันอยู่ที่การกระตุ้นให้เราหยุดคิด แล้วก็ทบทวนจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แก่นสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่การหาคำตอบว่าทำอะไรได้บ้าง แต่คือการใช้คำถามนี้เป็นเหมือนเครื่องมือวินิจฉัยสถานการณ์มากกว่า เป็นเครื่องมือทำความเข้าใจความคิด แรงจูงใจของคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ประเมินความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายนั้นๆ มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจมากกว่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของการหาทางออกนะคะ
เป็นบทสรุปที่ ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมากครับ
ค่ะ แล้วมีข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปสำรวจกันต่ออีกนิดนึงนะคะ คือเวลาที่เราหรือคนอื่นถามว่าทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย เรามักจะมองหาแต่ทางเลือกที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ถ้าเราเปลี่ยนไปตั้งคำถามเพิ่มเติมล่ะคะว่า แล้วใครบ้างที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเราต้องพัฒนาความสามารถอะไรใหม่ขึ้นมาเพื่อรับมือกับเรื่องนี้ บางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเลือกที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็ได้ค่ะ แต่อาจจะอยู่ในการที่เราต้องสร้างความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ขึ้นมาเอง